ตีลูกเลย
อาจารย์ครับประชุมท้องถิ่นวันนี้ก็คือ จะมีการกำหนดเรื่องวันเลือกตั้งด้วยต้องรอครม.พิจารณาค่ะ
เดี๋ยวประชุมท้องถิ่นวันอ๋อไม่นี่คนละเรื่องกันอันนี้กรรมการกระจายอำนาจ
ที่จะประชุม
คนละอย่างกัน
อย่างเรื่องท้องถิ่นอาจารย์เห็นมีรายงานข่าวมาว่าเลือกตั้งอบจเนี่ยอาจจะเป็นวันที่ 13 ธันวาแล้วก็เดือนกุมภาเป็น
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบเพราะว่าเมื่อ
เทศบาล
อาทิตย์ที่แล้วปลายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องได้เชิญทางสำนักงาน กกต.มาพบ เข้าใจว่าท่านเลขาท่านจะมาเอง ก็ได้พบได้ตกลงกันในหลักการแล้ว ขั้นต่อไปกระทรวงมหาดไทยก็จะได้ทำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรี ว่าขออนุมัติให้ มีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่น ระดับใด ถ้าครม.เห็นชอบก็จะได้แจ้งไปกกต.ต่อจากนั้นกกต.ก็จะเป็นผู้ไปกำหนดวันเลือกตั้งเอง
แสดงว่าข่าวที่บอกว่า
แล้วก็ถอยมาเป็นวันสมัครรับเลือกตั้งจบ
แปลว่าข่าวที่ออกมานี่คือยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับ
อาจารย์คะอย่างการประชุมคณะกรรมการกระจายอำนาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเงินอุดหนุนอะไรยังไงไหมคะ
ตรงนี้เป็นอำนาจก็จะได้พูดคุยกันผมไม่รู้มีในวาระหรือเปล่า แต่มันมีเงินเรื่องอุดหนุนอสม.แล้วหลายเงินที่ได้เข้ามาประชุมกันแต่ละครั้งก็คือพิจารณาเรื่องเงินเหล่านี้แหละ
มันมีส่วนที่โอนงบมาเลยใช่ไหมคะเพราะที่ผ่านมาเหมือนว่าโอนภารกิจมาแต่ไม่ได้โอนงบมา
ก็เขาก็ทักท้วงอยู่ว่ามันควรจะต้องโอนมาด้วยกัน แล้ว ก็จะได้ทำเรื่องแจ้งรัฐบาลไป
อาจารย์ครับอย่างเรื่องเลือกตั้งผู้ว่ากทมมันจำเป็นต้องเร่งหรือเปล่าฮะเห็นผู้สมัครทางพลังประชารัฐเขาก็ออกมาเรียกร้องเพราะว่า
ก็ไม่ทราบว่าจำเป็นหรือไม่แต่ว่ามันก็ต้องจัดการเลือกตั้งอยู่ดีเพียงแต่ว่าจะวันใดวันหนึ่งเพราะการจัดการเลือกตั้งมันมีตั้ง4ระดับเราก็รู้ ซึ่งมันก็จะต้องเว้นระยะในแต่ละระดับ ทางกกต.เขาเคยขอว่าอย่าไปจัดพร้อมกัน ทีนี้จะเอาอะไรก่อนอะไรหลังก็คงแล้วแต่ความจำเป็นความจำเป็นในที่นี้คำนึงถึงความจำเป็นของประชาชนมากกว่า ความสะดวกของผู้สมัคร
อย่างคุณศิระเขาอ้างว่าคุณอัศวินไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลยไม่ให้เข้าใจความต้องการประชาชนเลยเกิดน้ำท่วมอะไรเงี้ยมัน เลยต้องรีบ
ครับไม่ทราบนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ